รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับวันนี้เป็นวันที่สดใสอีกวันหนึ่งครับ ผม เป็นคนที่ หลงไหลกับ โลกเก่าครับ ที่ผมอยู่นี่คือโซน B ครับโซน B ของชีวาแซงจูรี่ซึ่ง เห็น คอตเทจนะครับซึ่งเป็นวิลล่านะครับของโซน B แล้วข้างหน้าผมเนี่ยก็คือคอนโดมิเนียมนะครับ ผมนึกถึงตอนที่ผมมาที่นี่ประมาณ สามสิบ เดือนที่แล้วครับ ไม่มีอะไรครับ วันนี้เราเดินหน้าเต็มสูบครับ เราใช้เวลานานมากในการออกแบบโซน B เป็น private zone ครับ มีคอนโดมิเนียมแค่สองหลังเท่านั้นเองนะครับแล้วได้ข่าวแว่วๆว่า เกือบจะหมดแล้วครับเหลือไม่กี่ห้องเองต้องขอบคุณแฟนๆครับ เออโซน B เนี่ยอยู่ใกล้กับโซนชีวเวชข้างหน้าผมนะครับซึ่งเป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูวัยชะลอวัยนะครับ ผมมีความเชื่อโลกเก่าครับ วันนี้ผม มีความสุขมากนะครับผมได้ขับรถ เบนซ์หนึ่งสองสี่นะครับปีแปดเก้าครับเบนซ์คันนี้อายุมาสามสิบกว่าปีแล้วครับ ผมเป็นคนชอบรถครับ ผมชอบเสียงชอบสัมผัสนะครับ ผมชอบ ศึกษาว่ารถแต่ละคันเนี่ย มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไงครับรถคันนี้เนี่ยครับที่ผมขับมาเนี่ยอายุสามสิบกว่าปีครับ แต่ถ้าเราดูแลอดีตได้ดีนะครับเราจะมี อนาคต ที่สดใสมากเพราะอะไรครับเพราะอดีตเนี่ย คือรากฐานสำคัญของปัจจุบันครับ ครับเพื่อนรักของผมนะฮะตอนนี้ท่านเป็นศาสตราจารย์และศาสตราจารย์สมชาตินะครับท่านจบจากยอร์กที่ประเทศอังกฤษนะครับท่านบอกว่างี้ว่า อดีต ของคนรุ่นอายุห้าสิบ หกสิบเนี่ยกำลังถูกลืมเลือนนะครับผมก็สงสัยว่ามันหมายความว่ายังไง นะครับท่านก็บอกว่า ด้วยความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีนะครับของ สี่จี ห้าจี นะครับนั้นเห็นว่าทุกอย่างในโลกเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากครับ โควิด สิบเก้า ที่ขยายตัวทั่วโลกก็เพราะเทคโนโลยีครับเพราะการเดินทางท่องโลกของ low cost airline นะครับกระจายโควิด สิบเก้า เนี่ยไปทั่วโลกเลยนะครับ เทคโนโลยี เป็นอันตรายต่ออดีต อดีตซึ่งเป็นของดีมีอยู่ครับไอ้ของไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับเอาของดีเก็บไว้ ศาสตราจารย์สมชาติท่านบอกว่า ถ้าเกิด เราสามารถสร้างสถานที่สถานที่หนึ่ง บอกว่าถ้า ดร.ภัทรพลหรืออาจารย์เชี่ยวเนี่ยสามารถสร้างสถานที่สถานที่หนึ่งเป็นที่เก็บอดีต ที่งดงามได้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่พิเศษอดีตคืออะไรครับอดีตคือ ชีวิตในวัยเด็ก ความทรงจำที่ยอดเยี่ยมนะครับผมมีความทรงจำกับรถเบนซ์ที่ยอดเยี่ยมนะฮะมีหลายรุ่นมากเลยนะครับ มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่แต่ผมเก็บทุกคันครับ อดีต ของคนในวัยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบคืออะไรครับ คือการกินการอยู่ในอย่างในอดีตนะครับวิถีวิธีการใช้ชีวิตบทเพลงนะครับ เพลงสุนทราภรณ์นะครับเพลงของ สุเทพชรินทนาครหรือพี่แจ้นี่นี่คืออดีตครับ รถคันนี้ ได้เดินทางมา สามสิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วเขาจะอยู่กับผมอีก อย่างน้อยอีกสามสิบปีครับ มีความสุขครับผมเป็นคนที่สะสมอดีตครับผมผมมองย้อนกลับเนี่ยที่ผมสามารถยืนอย่างมั่นคง ได้ทุกวันนี้เพราะว่า ผมไม่เคยลืมอดีตของผมไม่เคยลืมรากของผมเลยนะครับ แต่ผมก็จะเอา ของดีมีอยู่ในอดีตเนี่ยกลับมารับใช้ผมให้ได้นะครับผมมี โรลส์รอยมีปอร์เช่ มีโฟล์คสวาเกนมีบีเทิลมีคูเปอร์ ทุกอย่าง มีอดีตทั้งนั้นนะครับอดีตที่น่าจดจำ นะครับ ลองนึกดูครับว่าที่นี่จะเป็นที่ที่เก็บอดีตที่ยอดเยี่ยมอดีตที่เป็นพื้นฐานของอนาคตนะครับ เหมือนนักปราชญ์ยุคเรเนซองส์ เอาอดีต สมัยกรีกโรมันมาใช้ครับแล้วเกิดเป็นศิลปวิทยาการใหม่ ที่ร่วมสมัยครับ ฉะนั้นชีวาแซง คืองานสร้างสรรค์ของผมที่ร่วมสมัยครับนี่ครับ เราจะเอาอดีตเดินพร้อมๆกับเรา ไม่ทิ้งเลยครับ เราไปสู่อนาคตที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมเป็นคนที่หลงไหลกับอดีตครับผมมีอดีตที่งดงามนะครับผมนึกถึง คำพูดของบ๊อบ ดิแลนนะครับซึ่งเป็น กวี Nobel Prize เขาบอกว่า จงเก็บรักษาอดีตไว้ครับ เพราะอดีตเนี่ย จะเป็นความทรงจำที่งดงามอยู่กับเราตลอดไปนะครับ ผมนึกถึงคุณย่าผมครับ คุณย่าผม ปีนี้ท่านอายุ หนึ่งร้อยห้าปีครับ ชื่อคุณย่าเล็กนะครับ คุณย่าเล็กเนี่ยหรือคุณย่าสำลีเวชยสุพรนะครับ ก็ดูจาก ประชาชนเนี่ยท่านอายุห้าปีนะครับคุณย่าเกิดปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หมายความว่าไงครับ หมายความว่า คุณย่าเกิด ช่วงรอยต่อระหว่างรัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ด แล้วท่านก็อยู่ถึงรัชกาลที่แปด ที่เก้าและที่สิบฮะ คุณย่าผ่านวิกฤต มาหลายครั้ง นะครับหนักหนาสาหัสสงครามโลกนะครับครั้งที่สองนะครับ คุณย่ามีชีวิตที่เรียบง่ายงามง่ายและสง่างามคุณย่าก็ เป็นแกนเป็นแก่นให้กับลูกหลานครับทุกครั้งที่เรามีปัญหานะฮะเราก็จะกลับไปหาคุณย่าไปกอดคุณย่าครับ คุณย่าสอนถึงชีวิตที่พอเพียงนะครับ คุณย่าเนี่ย เปิดร้านกาแฟนะครับผมก็เลยชอบทำร้านกาแฟครับ ก็ตอนเล็กผมก็อยู่คุณย่าครับตอนที่ผมที่ผมเดินทางจากต่างจังหวัดนะฮะจากสุรินทร์มาอยู่กรุงเทพผมก็อาศัยอยู่คุณย่า คุณย่าคุณปู่เนี่ยมีการร้านขายกาแฟนะครับจนกระทั่งส่งเสียคุณพ่อผมเนี่ยให้จบธรรมศาสตร์ นะครับจบกฎหมายไม่น่าเชื่อขายกาแฟจบกฎหมายได้นะครับผมก็เลยรู้เลยว่าทำไมผมถึงมีความผูกพันกับร้านกาแฟมากเหลือเกินนะครับ เพิ่งรู้เลยครับว่าอดีตเนี่ย เป็นรากฐานของปัจจุบันนะครับชีวาโคซี่นะครับร้านกาแฟเล็กๆนะครับที่ เขาใหญ่เนี่ยครับก็มาจากอดีตนะครับ ผมนึกถึงชีวาโคซี่ตั้งแต่วันแรกๆนะครับที่ผมเริ่มทำนะครับ ผมทำ กาแฟ ทำพิซซ่าทำสเต็กนะครับ ผม มีความสุขเพราะอะไรครับเพราะว่า ชีวาโคซี่เนี่ยพาผมกลับไปที่อดีตสมัยที่ คุณย่ายังขายกาแฟอยู่แถว ตรอกจันทร์ครับผมจำได้สมัยนั้นนะครับ เราขายน้ำแข็งเป็นก้อนๆครับ เราน้ำแข็งมาเป็นก้อนนี้ครับแล้วก็ใส่อยู่ในถังเก็บนะครับเป็นกล่องเก็บน้ำแข็งโดยมีข้าวเปลือกนะครับแล้วก็จะตักน้ำแข็งเป็นก้อนๆเป็นกักๆเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อดีต เป็นครูเราครับ อย่าทำลายอดีตครับ รถเบนซ์ข้างหน้านี่ก็อดีตนะครับ สามสิบปีแล้วแล้วผมก็ให้สัญญาว่าผมผมจะดูแลเขาให้ อีกสามสิบปีให้ถึงหกสิบปีตอนนี้เขายอดเยี่ยมมากนะครับเขารับใช้ผมเราต้องอดีตมารับใช้เราครับ อดีต ต้องเป็นพื้นฐานต้องถูกนำมาใช้อีกนะครับเป็นการรีไซเคิลนะครับ ชีวาแซงจูรี่เชื่อว่า ถ้าคุณย่าท่านสามารถมีอายุ ร้อยห้า ปีได้ คุณย่าผมครับ ผมก็ต้องร้อยห้าปีได้ เพราะว่าคุณย่าผมเองครับ ท่านผู้ชมก็ต้องมีอายุร้อยห้าปีได้ ก็เลยเกิดเป็นความเชื่อเรื่อง Blue Zone ที่ผมพยายาม ตอกย้ำนะครับว่า Blue Zone Blue Zone คืออะไรครับ Blue Zone คือ ห้า แห่งในโลกนี้ ที่คนมีอายุเฉลี่ยเกิน หนึ่งร้อย ปี นะครับคำถามคือจะอยู่ทำไมร้อยปี ก็อยู่อย่างคุณย่าผมนะครับ อยู่อย่างคุณย่าเล็ก หรือคุณย่าสำลีเนี่ยนะครับ ภาพของคุณย่าที่แวดล้อมด้วยลูกหลานเนี่ย สามารถบอกความรู้สึกได้ครบถ้วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่จะเก็บอดีตของท่านครับ อดีตที่งดงาม เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เป็นแก่นเป็นแกนสำหรับลูกหลานให้ก้าวไปอนาคต แต่ต้องเป็นอดีตที่แข็งแรงด้วยนะครับ ต้องอยู่อย่างอายุยืนแข็งแรงนะครับ ที่นี่ โอโซนอันดับเจ็ดของโลกครับ โควิด สิบเก้า ทำอะไรที่นี่ไม่ได้ครับ ครับพอผมนึกถึงชีวิตผมย้อนหลังไปนะครับชีวิตผมเต็มด้วยอดีตครับ เต็มด้วยแรงบันดาลใจนะครับคุณย่าผมก็อายุร้อยห้าปีรถที่ผมใช้ก็อายุสามสิบปีครับ ผมก็จะเอารถที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยมาทิ้งไว้ที่นี่ครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเรามารับใช้ผมนะครับ โดยหวังว่าที่นี่เนี่ย จะเป็นแรงบันดาลใจเป็น passion เป็นความลุ่มหลง ที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงครับ แต่คำถามคือ แล้วโลกทุกวันนี้มันมันจะมั่นคงยังไงครับ โควิด สิบเก้า ติดกันไปแล้วยี่สิบเจ็ดล้านคน ในอเมริกาประเทศเดียวเนี่ยหกล้านสี่แสนห้าหมื่นคน ประเทศอินเดียนี่น่ากลัวครับมีคนติด โควิดเฉลี่ยวันละ ห้าหมื่น คนนะครับ มาแรงแซงโค้งครับโควิดเริ่มกลับมาใหม่ละ เริ่มกลายพันธุ์นะครับ วัคซีนที่ทำขึ้นมาปีหน้าอาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาได้กลายพันธุ์ไปแล้วนะครับ ต่อให้รัสเซียเก่งยังไงต่อให้ญี่ปุ่นเก่งยังไงจีนเก่งยังไงก็ถ้ามันกลายพันธุ์ก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ใช่ไหมครับ ปัญหาใกล้ตัวมากครับ เพื่อนบ้านเรา พม่าที่ยักษ์ไข่โรนินยา น่าสงสารครับคนเหล่านี้ไม่มีสัญชาติครับพม่าก็ไม่รับว่าเป็นคนพม่าพวกนี้ถูกปล่อยทิ้งให้ให้ตายให้เสียชีวิตไปนะครับน่าสงสารมากคนลาวมาทำงานประเทศไทยมากมายครับ ข่าวล่าสุดคือเป็นเด็กเสิร์ฟเด็กรับรถอยู่แถววังหินครับ ติดโควิด พอเข้าโรงพยาบาลหนีออกจากโรงพยาบาลอีกนะครับที่โรงพยาบาลบางกรวยสอง เหตุผลเดียวคือ ต้องเอาอดีตมารับใช้เราให้ได้ครับเหมือนคุณย่าผมคุณย่าเล็กอะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย หลอมรวมกันทำให้เราเชื่อว่าที่นี่เนี่ยถ้าเราเอาอดีตมารับใช้เราได้นะครับที่นี่จะเป็น Blue Zone แห่งที่หกของโลกนะครับ Blue Zone มีห้าแห่งครับ ที่คนเฉลี่ยเกินร้อยปีในโลกนี้ครับ ที่ โลมาลินดาแคลิฟอร์เนียนะครับ ที่อิคาเรียที่กรีกนะครับแล้วก็ซาร์ดิเนียที่อิตาลี แล้วก็ที่คอสตาริกาที่แหลมนิโคยาแล้วก็ที่โอกินาวาที่ญี่ปุ่น ผมมั่นใจครับ ขอร้อยสี่ปีแล้วกันนะครับ แต่ผมต้องอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ในที่ที่โควิดทำอะไรผมไม่ได้ครับที่โอโซนอันเจ็ดของโลกอย่างนี้ครับผมอยู่ที่ที่ พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นพิษทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมอยู่ในที่ที่ความขัดแย้งทางการเมืองทางความคิด ทำอะไรผมไม่ได้นะครับเป็น sanctuary ของผมนะครับ ที่นี่แหละครับ จะเก็บอดีตอดีตจะเป็นป้อมปราการสำคัญให้ผมเลยนะครับที่จะก้าวไปในอนาคตนะครับ ต้นกามปูข้างหลังผมนี่นะครับ ก็สามสิบปี ต้นตาลนี่ก็ต้องมี สี่สิบห้าสิบ ปีครับเขาอยู่นี่มานานแล้ว และเขากำลังจะอยู่ไปอีกกับผมอีก ร้อยปีครับ ครับตอนนี้ผมอยู่โซน B ครับเมื่อวันที่แปดเดือนแปดเนี่ยซึ่งเป็นวันมหาฤกษ์เนี่ยเราได้ทำงานตอกเข็มที่นี่ครับเร็วกว่ากำหนดประมาณสี่เดือนครับ ข้างหลังผมนี่คือโซน A นะครับ ก็ทุกอย่างเดินไปตามแผนครับตอนนี้ เร่งเต็มสูบครับ ตอกเข็มเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้เขาเริ่มทำ footing แล้วนะครับนี่กำลังดัด footing อยู่นะครับผมก็มาตรวจความ ถูกต้องของการก่อสร้าง footing เชิญดูเขาทำ footing ครับ ครับที่นี่เป็น ที่ทำงานของพวกช่างที่เขาเตรียม footing ครับเดี๋ยวจะลงไม่กี่วันนี้นะครับเขาเริ่มเขาเริ่มที่จะ ทำผัง footing แล้วนะครับจริงๆบริเวณนี้ไม่ต้องตอกเข็มครับถ้าจาก ทฤษฎี ทางด้านวิศวกรรมนะเพราะดินที่แข็งมากนะครับ แต่เพื่อความมั่นใจของผมเนี่ยผมก็ insist ว่าต้องตอกเข็ม พอตอกเข็มเนี่ยเห็นว่า เข็มบางบางต้นได้ถูกตัดแล้วนะครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลัง เทลีนแล้วก็จะลง footing อยู่นะครับก็อีกไม่กี่วันนะฮะ ก็จะ เริ่มขึ้นละ ท่านครับที่ผมยืนอยู่นี่อีกไม่นานก็เป็นอดีตนะครับถ้าผมรู้แล้วครับเพราะว่า ใบไม้ เริ่มร่วงแล้วนะครับ ธรรมชาติบอกผมว่า หน้าร้อนหน้าฝนเลยเป็นอดีตนะครับ หน้าหนาวที่นี่งดงามครับ เมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยครับ ผมยืนตรงนี้ครับผมหายใจเป็นไอเลยครับ มีความเชื่อเรื่องเรื่องการเดินทางย้อนเวลาหาอดีตนะครับ กับการก้าวสู่อนาคต คนอินเดียนอินเดียนแดงเชื่อว่าหน้าที่เขาไม่มีอะไรเลยครับ ส่งต่อสิ่งที่มีอยู่ตรงนี้ครับทั้งหมดเนี่ย ให้ลูกหลานให้ครบ ต้นไม้ทุกต้น หินทุกก้อนครับ เราแค่ยืมอดีตมาใช้ท่านเองนะครับในความเชื่อของผมนะฮะ เรายืมอดีตเข้ามาเรายืมธรรมชาติเข้ามาใช้แล้ววันหนึ่งเราเป็นอดีตนะครับ อดีตที่เรายืนตัวนี้ต้องเป็นรากฐานสำคัญ สำหรับ รุ่นลูกรุ่นหลานในอนาคต ที่นี่จะเป็นอดีตที่สำคัญมากเลย แต่เป็นอดีตที่ร่วมสมัยสดชื่นมีชีวิตชีวานะครับอดีตแบบเรเนซองส์นะครับอดีตที่เขาหยิบยืมเอาความรู้ พันปีที่แล้วมาใช้ครับ ที่นี่ก็จะเอาทุกอย่าง ในอดีตมาใช้ครับ ธรรมชาติ สุดยอดเลย
ร่วมฉลองความสำเร็จของชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเปิดเฟสใหม่ คอนโดรักสุขภาพเพื่อที่อยู่อาศัยและการลงทุน มอบสิทธิพิเศษจากราคาปกติยูนิตละ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท จองด่วนวันนี้เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การันตีเงินปันผลในอัตราร้อยละหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ช่วงอายุสัญญาครั้งละ สาม ปี เป็นระยะเวลา หก ปี ด้วยตามเงื่อนไขของบริษัท การเดินทางสะดวกสบายจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โดยรถไฟความเร็วสูง หรือโดยรถยนต์บนถนนมอเตอร์เวย์เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด สาม สอง สาม
ผมเพิ่งไป ผ่าตัดหัวใจมา ก็อยากหาสถานที่ สำหรับพักผ่อน คุณหมอแนะนำครับว่าควรจะ ไปพักผ่อนในต่างจังหวัด
สถานที่เนี่ยคิดว่าคอนโดเนี่ยจะเล็กๆจะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะปรากฏว่าเนื้อที่ใช้สอยครบสมบูรณ์แล้วก็โปร่งโล่งเหมือนกับบ้านอยู่กลางสวน
ต้องขอชื่นชมอาจารย์เชี่ยวค่ะ ที่ทำโครงการดีๆนี้ออกมาให้ทุกคนค่ะ
ลงทุนกับอสังหาเพิ่มพูนมูลค่ากับชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ คอนโดรักสุขภาพท่ามกลางธรรมชาติ โอโซนอันดับ เจ็ด ของโลก